สวัสดีครับพี่หมี
สวัสดีครับ
พี่หมีครับตั้งแต่ผมเข้ามาทำงาน PIGER WORKS เนี่ย
อืม
ผมเห็นพี่ๆทุกคนเนี่ยใส่กางเกงยีนผ้าดิบกันทุกคนเลยจนผมรู้สึกว่าอยากจะเข้าวงการนี้แล้วพี่หมีพอจะมีอะไรแนะนำผมได้บ้างไหมครับ
ครับ อยากเริ่มเล่นยีนผ้าดิบแต่ว่าไม่รู้จะเริ่มหรือว่าศึกษายังไงดีใช่ไหม
ใช่ใช่ครับผม
โอเคมาเดี๋ยวพี่เล่าให้ฟังครับ มีอะไรอยากรู้บ้าง
อย่างแรกเลยครับยีนผ้าดิบคืออะไรครับ
กางเกงยีนผ้าดิบเนี่ยเป็นกางเกงยีนที่ยังไม่ได้ผ่านกระบวนการฟอกสีก็ยังคงเข้มอยู่
อืม แล้วสีเนี่ยผมก็เห็นว่าสีมันเข้มเหมือนกันเนี่ยมันต่างจากยีนธรรมดายังไงล่ะครับยีนผ้าดิบเนี่ย
อืม กางเกงยีนผ้าดิบเนี่ยที่ดูจะสีเข้มเหมือนกันแต่จริงๆมันมีรายละเอียดที่ลงลึกไปกว่านั้นมากๆอย่างตั้งแต่การเลือกแหล่งที่มาของ cotton การย้อมการปั่นเส้นด้ายการทอที่
อืม
ทำให้ผ้าเนี่ยมีหน้าตาเมื่อดูใกล้ๆแล้วเนี่ยมีหน้าตาแตกต่างกันทั้งตอนใหม่แล้วก็ตอนที่มัน fade ไป
แล้วพูดถึง fade เนี่ย fade มันคืออะไรล่ะครับผมได้ยินมานานแล้ว
fade ใช่ไหม fade เนี่ยถ้าแปลตรงตัวมันจะหมายถึงการซีดจาง เพราะฉะนั้น
ครับผม
fade ยีนเนี่ยก็หมายถึงการซีดจางหรือว่าการหลุดออกของสี
อืม
จากการที่เราใส่ใช้งานเวลาเราใส่กางเกงใช่ไหมมันจะเกิดเวลาเราขยับอย่างเงี้ยมันก็จะมีรอยยับตามตัวไอ้พวกรอยยับตรงนั้นนะพอมันเกิดการเสียดสีสีหลุดออกก็เกิดเป็นรอย fade ขึ้นมา
อืมอย่างนี้นี่เองพูดถึง fade เนี่ยผมเคยได้ยินอีกคำหนึ่งว่า
ครับ อืม
ถ้าเราจะปั้น fade เนี่ยเราต้องใส่เยอะซักน้อยทำไมเราต้องซักน้อยครับ
ใส่เยอะซักน้อยใช่ไหมก็อย่างที่พี่บอกไปก็คือ
ครับ
fade เนี่ยมันเกิดมาจากรอยยับพอรอยยับเนี่ยเกิดการเนี่ยสมมติเป็นรอยยับอย่างนี้ใช่ไหมพอรอยยับอย่างเงี้ยมันเกิดการเสียดสีตรงนี้เสียดสีตรงนี้ก็เกิดสีก็ตรงนี้ก็จะอ่อนกว่าที่มันไม่โดนเสียดสี
ครับผม ครับผม
ก็เกิดเป็นรอย fade ขึ้นมาเพราะฉะนั้นอ่ะไอการที่เขาซักน้อยอ่ะก็คือเขาอยากให้รอยยับเนี่ยมันอยู่คงที่
อืม
มันก็เวลารอยยับมันอยู่คงที่เนี่ยมันก็จะเกิดเป็นลวดลายได้คมชัดมากขึ้นแต่ถ้าเราซักมันเนี่ยรอยยับมันก็จะเกิดการคลายตัว แล้วก็สีมันก็จะซีดลงเสมอกัน
อืม
แต่จริงๆถามว่าซักเยอะได้ไหม มันก็จะมี fade อีกสายหนึ่งที่เขาจะเรียกว่า fade วินเทจ
อืม
พวกนี้ก็จะเน้นแบบใส่ไปเลยตามธรรมชาติใส่ซักใส่ซักไปเลยใส่เยอะซักเยอะ เน้นแบบให้สีมันซีดสม่ำเสมอเท่ากันเน้นสีซีดๆเป็นเขาเรียกเป็น
อืม
fade สายวินเทจไปเลย
แล้วอย่างริมแดงครับริมแดงมันคืออะไรล่ะครับ
ริมแดงใช่ไหมคำที่เราพูดติดปากว่าริมแดงริมแดงแต่จริงๆอ่ะริมมันไม่จำเป็นต้องเป็นสีแดงอย่างเดียวมันเป็นสีอื่นก็ได้อย่างของกางเกงยีน
อ๋อ
PIGER WORKS อะครับมันจะมีทั้งสีฟ้าสีทองสีน้ำเงินสีเขียวหรือว่าแม้แต่เป็นสีของธงชาติประเทศที่เราเอา
อืม
cotton มาใช้เงี้ย
อ๋อครับ
ก็คือมีหลากหลายเป็นอีกหนึ่งลูกเล่นอีกหนึ่งเสน่ห์ของกางเกงยีนผ้าดิบซึ่งริมเนี่ยมันมีหน้าที่เอาไว้ทำอะไรใช่ไหม
ครับผม
ริมเนี่ยมันเกิดมาจากขอบของผ้าซึ่งไอ้ขอบของผ้าตัวนี้มันจะมีเฉพาะในเครื่องทอที่เขาเรียกว่าเครื่องทอหน้าแคบเป็นเครื่องทอในยุคโบราณที่มันจะที่ชื่อบอกครับหน้าแคบเพราะฉะนั้นมันจะทอได้ในปริมาณน้อยแล้วก็ช้ากว่า
อืม ครับผม
จากผ้าในสมัยใหม่ที่มันจะเป็นเครื่องทอหน้ากว้าง
ครับผม
ตัวนั้นก็จะผลิตกำลังผลิตได้เร็วแล้วก็ได้ปริมาณเยอะกว่า
ครับผม
เพราะฉะนั้นผ้าที่มีริมเนี่ยก็จะมีต้นทุนการผลิตที่สูงกว่าทำให้กางเกงยีนที่เป็นผ้าริมเนี่ยก็จะมีราคาที่สูงกว่ากางเกงยีนที่ไม่ใช่ผ้าริม
อื มคำศัพท์ครับผมได้ยินคำศัพท์แปลกๆมากเลยเกี่ยวกับเรื่องกางเกงยีนผ้าดิบเนี่ยอย่างเช่นออนนะครับออนมันคืออะไรล่ะครับ
อ๋อโอเคเวลาเราไปกำลังเลือกผ้าใช่ไหมเราก็จะเจอกับคำศัพท์พวกสเปคผ้าต่างๆว่าเอ้ยแต่ละอันเนี่ยมันคืออะไร
ครับผม ครับผม
อย่างแรกคือออนออนเนี่ยแปลออนมันเป็นหน่วยวัดน้ำหนักของผ้าถ้าเราเข้าใจง่ายๆก็คือ ยิ่งออนเยอะตัวเลขเยอะก็หมายถึงผ้ามันมีน้ำหนักมาก ก็หมายถึงประมาณว่าผ้ามันหนานั่นเอง
อืม อืมอย่างนี้เอง
ออนเยอะผ้าหนาออนน้อยผ้าบางอะไรเงี้ย
แล้วคำว่าซานนะครับซานมันคืออะไรเนี่ยผมงงมาก
sanforize เนี่ยมันเป็นกระบวนการทำให้ผ้าหดตัว
อืม
เพราะฉะนั้นผ้าที่เขาบอกว่า sanforize มันหมายถึงว่าผ้าที่ผ่านกระบวนการทำให้หดมาแล้ว ส่วน unsan เนี่ยก็หมายถึงว่าผ้าเนี่ยยังไม่ได้ผ่านกระบวนการทำให้หดมาเลย
อืม
แล้วจีโน่เคยสงสัยไหมว่ากางเกงยีนผ้าดิบเนี่ยมันดูแข็งมันดูใส่ยากหรือเปล่านี่กางเกงยีนผ้าดิบเนี่ยอย่างที่บอกไปว่ามันยังไม่ได้ผ่านกระบวนการฟอกเนาะ
จ้ะ สงสัยมากเลย ครับผม
เพราะฉะนั้นจากขั้นตอนการทอเนี่ยมันจะมีแป้งเคลือบอยู่ในเส้นใย
อืม
มันทำให้มันแข็งแต่พอเราเอาไปซักเอาไปใช้งานเนี่ยมันก็จะตรงแป้งเนี่ยมันก็จะหลุดออกมันก็จะเริ่มนิ่มลงนิ่มลงเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเพื่อนๆที่อยากเอาไปแบบใส่สบายก็แนะนำซักก่อนบางคนก็จะไม่ชอบซักก่อนเพราะว่าอยากได้ความแข็งความแข็งเนี่ยก็เป็นข้อดีอย่างหนึ่งเพราะว่ายิ่งผ้ามันแข็งมันก็สามารถคงรอยยับได้ดีเหมาะกับการปั้นเฟด
อืม เนี่ยตั้งแต่ผมเข้ามาเนี่ยผมเห็นกางเกงยีนทุกตัวเนี่ยใช้กระดุมกันหมดเลยทำไมเขาไม่ใช้ซิปกันล่ะครับ
จริงกางเกงยีนในยุคแรกเนี่ยมันเป็นกางเกงยีนกระดุม
อืม
ก่อนจะมามีซิปในช่วงหลัง
อืม
เพราะฉะนั้นในกลุ่มคลาสสิกยีนเนี่ยเขาก็จะนิยมการใช้กระดุมเพื่อคงความคลาสสิกเอาไว้
อืม
แล้วก็ลูกเล่นความสวยงามของ material กระดุมของลวดลายกระดุมต่างๆเนี่ยครับ
ก็คือคงความคลาสสิกไว้นั่นเอง
กางเกงยีนเนี่ยมันถูกออกแบบมาสำหรับการใช้งานที่ค่อนข้างลุยทนทานเนาะ
อืม
การใช้กระดุมเนี่ยมันก็เหมาะกับการใช้งานที่สมบุกสมบันลุยอย่างเงี้ยครับ
ผม
แล้วก็อายุการใช้งานของกระดุมที่ค่อนข้างยาวนาน ซึ่งตอนแรกเนี่ยถ้าสมมติจิโน่ยังไม่ชินเนี่ยมันอาจจะรู้สึกว่ามันติดยากมันแข็ง
อ๋ออืม
แต่พอเราใส่ไปเรื่อยๆแล้วก็จะเริ่มจับจุดได้แล้วติดอย่างนี้แล้วก็ดึงอย่างนี้อะไรเงี้ยมันก็จะเริ่ม
อ๋อ
ง่ายขึ้นและยิ่งใส่ไปเรื่อยๆผ้ามันก็นิ่มลงติดง่ายขึ้นด้วย
อืมอย่างนี้นี่เอง
อาจจะยากหน่อยในช่วงแรกแต่ว่าผ่านช่วงแรกไปได้เนี่ยสบาย
แล้วถ้าเกิดผมอยากจะเริ่มสักตัวเนี่ยพี่หมีคิดว่าผมควรเริ่มที่ตัวไหนก่อนดีครับ
จริงๆเนี่ยมันขึ้นอยู่กับโจทย์ที่จิโน่ต้องการเลย
ครับผม
ถ้าอย่างเราอยากได้ใส่สบาย
ครับ
พี่อาจจะแนะนำไปในกลุ่มของ 12HS หรือว่า
อืม
13.4 DF หรือว่าถ้าอยากได้ผ้าที่มันมีความ
อืม
texture แปลกๆขรุขระขรุขระพี่ก็อาจจะแนะนำเป็น 17 SRR 21 BSU
อืม
หรือว่าถ้าอยากเน้นปั้น fade คมๆ หนาๆ แน่นๆ ก็อาจจะเป็น 20 MF 23 MD จริงๆ แต่ละตัวเนี่ยมีความสวยงามโดดเด่นแตกต่างกัน
อืม
ซึ่งแต่ละตัวเนี่ยพี่บอกเลยว่าผ้าออกมาสวยหมด เนื้อผ้าดีเนี่ยไม่ว่าเราใส่ยังไงเนี่ย fade ออกมาสวยแน่นอน แต่ขึ้นอยู่กับว่าโอเคเราจะใส่แบบซักเยอะ
อื ม อืม
หรือใส่แบบซักน้อยรอย fade ก็จะแตกต่างกัน แต่ยังไงมันมีความสวยของมันแน่นอน ที่เราคุยกันวันนี้เนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นแค่เบื้องต้นในโลกของกางเกงยีนผ้าดิบจริงๆแล้วเนี่ยมันยังมีเรื่องราวให้เราสนุกแล้วก็ค้นหาอีกมากมาย
แล้วสำหรับเพื่อนๆที่กำลังสนใจกำลังอยากเข้าวงการยีนผ้าดิบเนี่ยก็มาเริ่มไปพร้อมกับผมเลยแล้วถ้าใครมีข้อสงสัยครับก็คอมเมนต์ไว้ที่ข้างล่างเลยเดี๋ยวผมจะมาถามพี่หมีในคลิปต่อไปนะครับ
ได้เลยครับยินดีครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ